สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับวันนี้เราจะมาอธิบายถึงคำว่า string กันนะครับผมว่าต่อการต่อแผงแบบไหนนะครับถึงจะเรียกว่า string กับโซลาร์เซลล์ฉบับจับมือทำของครูโจครับ หลังจากที่เราได้ดูไปในคลิปที่ อี พี ที่สิบ สิบสี่เนาะที่เราพูดถึงเกี่ยวกับตู้ combiner นะครับผมซึ่งมันก็จะมีการแบ่งแยกเป็น string string แบ่งเป็นชุดชุดชุดทีเนี้ยอะไรอ่าอะไรเราถึงจะเรียกว่ามีการแบ่งเป็น string นั่นเองนะครับเราเราจะมองยังไงว่าเอ๊ะอันนี้เรียกว่าหนึ่ง string หรืออันนี้ไม่ได้เรียกว่าหนึ่ง string นะครับผม ก็คือตรงส่วนของรูปแบบการต่อของแผงเองนะครับผมเรารู้แล้วว่าการต่อแผงเนี่ยครั้งก่อนที่ครูโจพูดมีอนุกรมกับแบบขนานเนาะจริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นนะครับมันมีมากกว่านั้นซึ่งมันก็จะมีศัพท์เรียกของมันนะครับผมเรามาดูศัพท์ที่เป็นลักษณะแบบทางการก่อนนะครับผมทางการนิดนึงก็คือ หนึ่งแผงเนี่ยครับผมหนึ่งแผงในหลักวิชาการแล้วนะครับเขาจะเรียกว่าเป็นหนึ่งโมดูลนะครับผมหนึ่งแผงนะครับผมเราก็เรียกว่าเป็นโมดูลหนึ่งเซลล์ก็คือช่องเล็กๆนะครับผมช่องเล็กๆตรงนี้เราเรียกว่าหนึ่งเซลล์นะครับผมอ่าหนึ่งเซลล์ต่อกันอ่าหลายๆอันนะครับผมต่ออนุกรมต่อขนานกันในแผงนะครับจนการเป็นหนึ่งแผงเนี่ยเราก็เรียกว่าหนึ่งโมดูลนะครับผมหรือหนึ่งโมดูลนั่นเองนะครับทีนี้เอาโมดูลแต่ละโมดูลเนี่ยไปต่อนะครับผมต่ออนุกรมกันหรือว่าที่เราเรียกว่าซีรีส์กันนะครับซีรีส์ต่ออนุกรมกันเนี่ยเราก็จะเรียกว่าหนึ่ง string นะครับผมถ้าเราต่อแบบเป็นแบบซีรีส์อย่างเดียวนะครับผมซีรีส์อย่างเดียวคืออนุกรมอย่างเดียวเนี่ยเราก็เรียกว่าหนึ่ง string นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต่อขนานนะครับขนานกัน สามสี่ แผ่นขนานกัน สามสี่ แผ่นนะครับเอาแผ่นเอาแผ่นเปล่าๆหนึ่งแผ่นเนี่ยมาขนานกัน สามสี่ แผ่นนะครับผมเราก็เรียกว่าเป็นหนึ่ง string เหมือนกันแต่เป็นหนึ่ง string ของการต่อขนานหรือต่อหรือต่อแบบ parallel นะครับผมทีนี้มันก็จะมีอีกนะครับผมมันก็จะมีอีกว่าถ้าเกิดว่ามีการผสมกันต่ออนุกรมก่อนแล้วก็ต่อขนานกันอีกอะไรเงี้ยครับผมในศัพท์ทางการเราก็เรียกว่า array นั่นเองครับต่อกันแบบ array นะครับผมทีนี้ไอ้นี่มันฟังเข้าใจยากนะครับผมทีนี้ครูโจก็จะมาสอนเทคนิคง่ายๆในการดูว่าเอ๊ะเราจะต่อเป็นกี่ string หรืออะไรดีนะครับผมนั่นก็คือว่าให้เราจำแต่อนุกรมกับแบบขนานก็พอนะครับผมแล้วก็ดูว่าชุดนั้นนะมันมีการต่อแบบไหนแล้วก็ลากสายลงมาเป็นบวกกับลบนะครับผมแค่นั้นพอนะครับถ้ามีลงมาบวกกับลบหนึ่งคู่เราก็เรียกหนึ่ง string บวกกับลบอีกคู่หนึ่งก็เรียกว่าอีกหนึ่ง string นะครับผมอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราอนุกรมแผงสิบแผ่นแล้วลงมาเหลือขั้วบวกขั้วลบอันนี้เราก็ง่ายๆเลยหนึ่ง string นะครับผมถ้าเราขนานกันเอาแผ่นเปล่าๆนะครับผมขนานกันห้าแผ่นลากลงมาได้บวกกับลบเราก็เรียกว่าหนึ่ง string นะครับผมแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดมันจะมีปัญหาคือว่าสมมุติว่าเราใช้อินเวอร์เตอร์ที่เป็นลักษณะของหม้อแปลงเนาะหม้อแปลงเนี่ยมันรับ การต่ออนุกรมสูงๆไม่ได้เพราะว่าโวลต์มัน limit อยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ไม่เกินสองร้อยโวลต์นะครับดังนั้นเราก็ต้องมีการขนานเข้าช่วยนะครับผมซึ่งเราก็จะอนุกรมกันสามแผงนะครับผมอนุกรมกันสามแผงนะครับแล้วก็เอาสามแผงเนี่ยไปขนานกันอีกหนึ่งชุดหรือสองชุดนะครับผมดังนั้นเก้าแผ่นน่ะมันก็จะกลายเป็นการ ต่ออนุกรมกันสามแผ่นสามแผ่นสามแผ่นทั้งหมดสามชุดด้วยกันและเอาสามชุดเนี่ยมาขนานกันนะครับผมและลากสายลงมาคู่หนึ่งก็คือบวกกับลบนั่นเองอันนี้เราก็เรียกว่าหนึ่ง string เหมือนกันนะครับผมอ่ามันจะมีความพิเศษตรงนี้ว่าเราจะสับสนนะครับผมสับสนกันตรงนี้ว่าเอ่อให้เราดูตรงส่วนของปลายที่ลากลงมาหาตู้ combiner ของเรานะครับถ้ามันลากลงมาบวกลบปุ๊บให้เรามองเลยเป็นหนึ่ง string นะครับผมและเราก็วัดแรงดันวัดกระแสอะไรให้พร้อมนะครับอย่าให้เกิน limit ของสายกันละกันนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็มาลองดูรูปกันนะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าในรูปที่หนึ่งเนี่ยนะครับรูปที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะของข้างบนนะครับผมเป็นอนุกรมกันเนาะก็เป็นหนึ่ง string ข้างล่างอนุกรมกันเราก็มองเป็นหนึ่ง string ดังนั้น การต่อชุดนี้นะครับผมมีสอง string นะคือ string ละสี่แผ่นนั่นเองนะครับผมอันนี้คือตัวอย่าง ต่อไปนะครับผมข้างบนสามแผ่นข้างล่างสามแผ่นนะครับผมแต่ข้างบนต่อสามแผ่นแล้วก็ลากสายบวกลบลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ชุดข้างล่างนะครับต่อสามแผ่นขนานสามแผ่นแล้วปุ๊บแล้วก็ลากสายบวกลบลงมาข้างล่างถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็มองว่าเป็นสอง string นะครับผมพอสอง string ปุ๊บเราก็มีชุดในตู้ combiner เป็นสองชุดเหมือนกันนะครับมันก็จะมีเบรกเกอร์ฟิวเบรกเกอร์แล้วก็ surge นะครับทั้งหมดสองชุดนั่นเองนะครับผมมองแบบนี้ อ่าอันนี้นะครับผมก็คืออนุกรมกันสี่แผ่นนะครับสี่แผ่นบนนะครับแล้วก็อนุกรมกันสี่แผ่นล่างนะครับแล้วเอาสองชุดนี้มาขนานกันนะครับสังเกตว่าสุดท้ายปลายสายก็จะได้แต่บวกกับลบอันนี้เราก็มองว่าเป็นหนึ่ง string เหมือนกันนะครับผมหนึ่ง string เท่านั้นดังนั้นในการจัดชุด combiner เราก็จะจัดชุดเนี่ย เบรกเกอร์ฟิวแล้วก็ surge protection เนี่ยแค่หนึ่งชุดนะครับผมอันนี้ ทีนี้นะครับผมในชีวิตจริงมันไม่ได้มองง่ายขนาดนั้นนะครับในชีวิตจริงเนี่ยมันก็จะโอ้โหสายเนี่ยมันจะมั่วซั่วอะไรกันมากมายนะครับผมอันนี้คือจุดประสงค์ของการที่เรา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 ดีไซน์เพื่อให้ได้ string และทำไมมันจะต้องมีการแบ่งหลาย string ด้วยทำไมไม่ต่อง่ายๆมันมีเหตุผลหลายอย่างนะครับอย่างเช่น สำหรับคนที่ใช้แผงต่างวัตต์ต่างโวลต์กันนะครับผมการที่เอามาไว้ string เดียวกันเนี่ยครูโจได้บอกไปแล้วว่ามันจะทำให้แผ่นที่ให้กำลังแอมป์น้อยหรือให้โวลต์น้อยสุดตัวนั้นมันจะเป็นคอขวดนะครับพอเป็นคอขวดเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบอ่ะมันอ้างอิงกับตัวนั้นแล้วก็อาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราไอไอแผงน้อยก็ไปอยู่กับแผงน้อยไอแผงใหญ่ก็อยู่กับแผงใหญ่อย่างเงี้ยครับผมเราจะสามารถนะครับผมดันประสิทธิภาพของทั้งสองชุดเนี่ยออกมาได้ดีกว่านั่นเองนะครับโดยเฉพาะ อินเวอร์เตอร์ที่มี เอ็ม พี พี ที หลายๆชุดนะครับผมเราสามารถเอาไว้แยก เอ็ม พี พี กันได้นะครับ เอ็ม พี พี ที มันก็จะทำการ boost ของใครของมันไปนะครับแต่ว่าตู้เล็กๆที่มี เอ็ม พี พี เดียวนะครับผมดังนั้นเราพยายามควรที่จะนะครับควรที่จะ เลือกแผงเลือกโวลต์เลือกแรงดันอะไรให้มันใกล้เคียงกันนะครับมันจะได้ไม่มีตัวไหนที่เป็นจุดอ่อนของระบบนั่นเองนะครับผมนอกจาก การใช้แผงที่ต่างวัตต์ต่างโวลต์กันแล้วนะครับผมการทิศทางของการติดก็มีผลนะครับผมอย่างเช่นพื้นที่บ้านหลังคาจำกัดฝั่งนี้ได้แค่ห้าแผงนะฝั่งนู้นอีกหกแผงแล้วก็ฝั่งทิศใต้อีก สี่แผงอะไรเงี้ยครับผมดังนั้นการที่จะรวบทุกอย่างเป็น string เดียวเนี่ยมันจะทำให้ระบบจะพากันล่มเอานะครับผมเพราะว่าในแต่ละทิศทางเนี่ยมันจะได้รับกระแสหรือรับแสงแดดเนี่ยที่ไม่เท่ากันนะครับความเข้มแสงไม่เท่ากันดังนั้นถ้าเกิดเราแยก string นะครับมันจะทำให้มีประสิทธิภาพโดยรวมสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้คือหลักการในในในการแยก string นะครับผมดังนั้นชุด protection ต่างๆก็ต้องแยกเป็น string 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 ไปนะครับผมดังนั้นข้อสรุปตรงนี้ก็คือว่าการมอง string ให้เราดูมองว่าสายไฟมันลากลงมาถ้าเป็นบวกกับลบเรามองตรงนั้นว่าเป็นหนึ่ง string ซึ่งข้างบนมันจะยำกันยังไงก็ได้นะครับผมแต่ว่าพยายามออกแบบให้อย่าให้มัน loss ในระบบเยอะนะครับผมอ่า มันจะต่อผสมปนเปไงก็ได้ให้ดูอย่างเดียวลากลงมาหนึ่งคู่สองเส้นบวกลบก็คือเป็นหนึ่ง string เลยทันทีนะครับผมซึ่งจุดประสงค์ของมันก็มีอยู่แต่ถ้าในระบบเล็กๆนะครับผมควรที่จะต่อในทิศทางเดียวกันนะครับแผงโวลต์ควรที่จะใกล้เคียงกันหรือรุ่นเดียวกันอาจจะไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกันก็ได้แต่ว่าดูค่า nameplate ข้างหลังแล้วให้มันอย่าหนีกันมากนะครับผมมันก็จะได้ประสิทธิภาพ อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานได้สบายมากกว่านะครับผมแล้วก็การต่อการออกแบบการดีไซน์ต่างๆก็จะทำง่ายกว่านั่นเองสำหรับผู้ติดตั้งนะครับผมโอเควันนี้หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับว่าทำไมเรามองยังไงถึงเป็น string นะครับอาจจะไม่ต้องมองถึงคำศัพท์วิชาการมากมายให้ดูอย่างเดียวว่าลากสายลงมากี่คู่นะครับบวกลบกี่คู่ก็นั่นแหละจำนวน string นั่นเองนะครับเราต้องใส่ระบบ protect เข้าไปแต่ละ string นั่นเองนะครับวันนี้พอแค่นี้ครับมีคำถามมี มีคำถามมีเบอร์โทรท้ายคลิปนะครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ